สวัสดีครับเจอผมอีกเช่นเคยนะครับกับเกม guardian tales นะครับ ก็ คราวที่แล้วผมไปเล่นนอกรอบมานะครับ ก็ไปทำ quest เสริมมานะครับ มันมี quest หนึ่งนะครับ quest ที่มีชื่อว่า อะไรเนาะเดี๋ยวขอไป world เดิมก่อนนะ world 3นะครับ เด็กหญิงลึกลับและห้อง แห่งความลับหนึ่งนะครับ อันนี้จะทำนานนะผมเลยไม่ได้ ผมไม่คิดว่ามันจะมีเนื้อเรื่องด้วยซ้ำนะครับ มันมีเนื้อเรื่องอยู่นะครับ ก็ไปหาดูได้นะครับ ช่องอื่นเขาก็เล่นอยู่นะไปหาดูช่องอื่นได้นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ขออนุญาต หา EP ก่อนนะครับ ไม่คิดว่ามันจะมีนะครับก็เลย ไม่ได้อัดไว้นะครับเล่นเล่นอยู่แล้วมีนะ เล่นเล่นอยู่แล้วมีนะแล้วอันนี้ หน้าบ้านผมเป็นหน้าถนนนะผมก็เลยไม่ได้อัดไว้นะมันเสียงดังนะ
少し遊んであげよう。
เลยต้องถ่ายในห้องอย่างเดียวนะครับ มันจะไม่เสียงดังเกินไปนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เลยต้องมาเล่นเวิร์4นะอันนี้มาฟาร์ม EP ก่อนนะเพราะว่าตัว ในทีมเลเวลน้อยมากเลยนะ บางตัว27 20เองนะครับ20 27เนี่ย27 37เนี่ยครับ บางสองตัวข้างหลังนะ ก็เลยมาฟาร์มนะ มาฟาร์มให้มันได้เลเวลเยอะๆนะครับ เดี๋ยวฟาร์มให้สัก40นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไอ้นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบว่า ยังไงอะ เล่นต่อนะมาเล่นต่อนะเดี๋ยวผมขอตัดนะครับ ตัดมาตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนทีมก่อนนะครับ ก็ฟาร์มไปแล้วนะครับเป็นนิดหน่อยนะครับมัน ฟาร์มไปฟาร์มมารู้สึกว่ามันจะเสียเวลานิดหน่อยนะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยว จะฟาร์มทีหลังนะครับ แล้วค่อยฟาร์มอีกทีหนึ่งนะครับเอาเนื้อเรื่องก่อนนะครับเพราะมันจะนาน
私の出番ね。
เดี๋ยวมันจะนานเดี๋ยวมันจะนานเกินนะ
今度は私に任せて。
เดี๋ยวพอจบด่านนี้แล้วเดี๋ยว ถ้ามีด่านย่อยมานะด่านเสริมมานะเดี๋ยวผมก็ เล่นหนึ่งด่านหลักแล้วก็ด่านเสริมอีกหนึ่งด่านนะเพื่อไปด่านต่อไปนะแล้วก็ตัดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มีการเสียเวลานะครับในการเล่นนะครับ กดผิดนะครับเมื่อกี้ จะไปเก็บของแล้วมันก็กลายเป็นแบบ ว่าให้ผมว่า มันคิดว่าผมจะไม่ฟังมันนะครับ อะไรอ่ะ อ๋อถ้ากระโดดได้ก็โดดแถบๆเลย เป็นทรายโดดนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้นะว่าเป็นทรายโดดนะครับ มันก็เป็นทะเลทรายแบบว่า ไอ้นั่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าไปแล้วมันจะกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเป็นทรายโดดนะครับ อ๋อไปไม่ได้ ราคาไปไม่ได้ ด่านนี้จะมีการเดียนไหมเนี่ย
偽りの
เพราะพลังของแวมไพร์คือดูดเลือดนะครับ
まだやれるよな。
ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ยโอ้ยสัน อ๋อตอนนี้เรามีแล้วนะ ตอนนี้มีแล้วนะเป็นการเดียน ตอนนี้เป็นการเดียนนะครับ กำลังหาทางออกอยู่นะ เอ้า มันบอกว่าให้มาร่วมมือกับมันแล้วมันก็ต่อย อ๋อมันเอาวางแผนนะว่า ให้ผมโดนอัดนะแล้วก็การนี้นะ แล้วค่อยจัดการนะ <laughs> อ่า โอ้ ได้ชื่อคลิปแล้วนะครับได้ชื่อคลิปของเบอร์นี้แล้วนะครับ กดหนึ่งทีนะ มีอะไรไหมมีอะไรเก็บไหม ไม่มีนะครับ เรามาหันไปนะครับ เดี๋ยวเขามีประโยชน์นะครับ เราต้องพาไปด้วยนะเผื่อเขามีประโยชน์กับเรานะ เดี๋ยวเราต้องใช้คนนะ ใครมากับเราเราก็ใช้เราก็พามาหมดนะ กุญแจ ตายละเราจะขยับยังไงวะเนี่ย ช่างมันก่อนแล้วกัน จะผ่านยังไง ลอง reset เอ้ย ต้องมากรงขังใหม่หมดเลย ลองหาวิธีนะ ดันไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้ดันเข้าไป เอาไงดีเอ่ย อ๋อพอเข้าใจละ เดี๋ยวจะดัน เอาดันขึ้นมาข้างบนนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันอย่างนี้ไปนะครับ ต้อง reset ก่อนนะครับ เราจะ reset ได้ไหมนะครับ reset ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกเข้าใหม่นะ ไม่ต้องตัดนะครับ ไม่ต้องตัด มาตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมีแล้วนะ นี่ก็ได้ที่ผมการเดียนตัวนี้ผมมีแล้วนะครับ เปิดสุ่มได้นะครับ ต้อง เอ้ยไม่ใช่ มันต้องดันขึ้นข้างบนนะครับ เราดันอันนี้ขึ้นข้างบนนะครับ มันจะไม่เห็นเรานะ รีเซ็ตใหม่นะครับ เสียเวลานิดนึงนะครับ เราดันตรงนี้นะครับดัน ไปก่อนนะครับ ดันให้มันหันกลับไปก่อนนะ ทำแบบนี้นะแล้วเราก็รีบดันขึ้นนะครับ แล้วเราก็เข้าอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ไปนะครับดัน แล้วดันที่ออกนะครับปุ๊บแล้วก็เอากุญแจนะครับแล้วก็ดันออก อย่างนี้นะครับ แล้วก็วิ่งนะครับแล้วเราก็ได้กุญแจมานะครับ เราก็มาไขตรงนี้นะครับ เหมือนเล่นแล้วพูดแรงเหมือนเล่นแล้วเลยแต่ผมยังไม่เล่นนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ไปดูใครเล่นนะครับ นอกจากผมจะเล่นแต่คนด่านที่นี่นะครับ ด่านเสริมที่ผมไม่ผ่านนะครับผมจะไปดูแค่ด่านเสริมนะครับ แต่ด่านหลักผมไม่ได้ดูใครนะครับ อันนี้น่าจะไปจุด ตรงข้างหน้าหรือเปล่า ข้อความเข้านะครับ ยิงด้วย อ๋อต้องใช้อีกเหรอ หรือว่าใช้ แล้วใช้เลยบางอันมันใช้แล้วใช้เลยนะไฟนะครับ ใช้แล้วใช้เลยแล้วไม่ต่อนะครับ ได้กล้วยพอดี ก้อนหินเอามาทำไม คงมีประโยชน์ ต้องใช้ไฟอีกเหรอ แล้วไฟอยู่ไหนเนี่ย อย่างที่บอกนะผมยังไม่เคยเล่นนะ ไฟบางด่านมันใช้แค่ทีเดียวแล้วมันก็ทิ้งเลยนะ กุญแจ ทำอะไรได้ไม่รู้ แต่ไปละ ปึ๊บปึ๊บ รอด ทางนี้ โอ้ย อยู่ดีก็หันมาตกใจ ต้องดูแพทเทิร์นก่อนนะ โอ้ยไม่ได้ ตอนรอมันวิ่งไปทางนู้นนะ อย่างนี้นะ ไม่ทันนะ ต้องรอจังหวะมันหันขึ้นไปข้างบนนะแล้วเราก็วิ่งนะ อย่างนี้นะ ก็ไม่ทัน ต้องรอจังหวะมันหันขึ้นไปข้างบนนะ เดินตามไปนะ อย่างนี้นะ โอ้ยไม่ทัน โอ้ยไม่ทัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเอ้ยไม่ทัน เดี๋ยวขออนุญาตตัดนะครับตัดไปถึงนั่นเลยนะครับ ให้ไปถึงตรงทางออกเลยนะเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ ผมวิ่งรอบ รถเดียวผ่านนะ วิ่งให้รถแป๊บเดียวผ่านเลยนะ มันจะมี ไอเนี่ยครับที่เป็นคล้ายๆ ลูกบาศก์เนี่ยครับ เก็บมานะครับ แล้วก็จะมี มันจะอยู่ด้านล่างนะครับมันจะมีห้องขังอยู่ด้านล่างนะแล้วก็เป็นไอ้นี่นะครับ เขาเรียกอะไรนะ เราก็จะมีให้เก็บชิ้นส่วนนะเพื่อไปเอา costume นะคอส หรือ skin นะ ตอนนี้น่าจะไปหาผู้คุมหรือเปล่า น่าจะถามใครสักคน ลองถามดูเผื่อ มีคนไหนคุยได้ ไม่มีเลยงั้นออก มาตรงนี้เลย หาไปด้วยนะครับ คนไหนที่น่าจะมีประโยชน์เราจะพาเขาไปด้วยนะครับ เอ้ยต้องหาระเบิด เอาของมาแลกเหรอ เอาอะไรมาแลกกับ ไอ้หมอนี่เนี่ย อ๋อหินมีหิน อ๋อหินมาแลกกับไอ้หมอนี่ พั่ว เดี๋ยวต้องได้ใช้อีกในเลยพั่วเนี่ย อันนี้ก็ออกมาข้างนอกนะครับ ดันออกมาข้างนอก แล้วก็ดันลงมานะครับ แล้วก็ดันลงมานะครับปึ๊บ ดันให้ไปอย่างนี้นะครับ แล้วดันมาหนึ่งทีปึ๊บดันถึง เอ้ยไม่ได้นะ อ๋อรู้ละ ดันลงไปข้างล่างก่อนนะ เพื่อมาเอาที่ช็อตไฟฟ้าอันนึงนะ อันนี้นะ แล้วก็ดันขึ้นไปนะปึ๊บ ดันขึ้นไปดันไป แล้วก็ดันนี้ออกมานะ อย่างนี้นะ แล้วก็ดันอันนี้ขึ้นลงมานะ ใช่ไหมไม่ใช่ดิ เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ผ่านนะ ผ่านหมดแล้วนะไม่มีอะไรให้เก็บแล้วนะ เราต้องไปเปิดเอากุญแจไปเปิดนะ เดี๋ยวเราไปหันกลับก่อนนะ วิ่งรวดเดียวนะเพื่อมาเปิดกุญแจนี้ครับ แล้วก็
ってこい。
โอ้ย มันโยนไม่ได้ ระเบิดไปกิน
かかってこい。
ระเบิดพวกมันไม่แรงทำลายนี่ได้นะ แล้วก็ไปนะเราครบแล้วนะ เราเก็บเท่าที่เก็บได้นะ เรา quest นะ เรามาดูตรงด้านนี้นะ ได้แล้วหนึ่งส่วนนะก็คืออันที่เราอันนี้นะ ขายหนึ่งอันนะเอ้ยครบแล้วนะ งงเหมือนกันนะเก็บมาจากไหนนะ ก็ลองดูนะเผื่อมีนะ เผื่อลองมีให้ดูกลางทางนะผมก็ไม่รู้นะ ไปผ่านทะเลทราย คุย นะเพิ่มแล้วนะ จะเป็นไงต่อเอ่ย <laughs> นี่เลยอย่างนี้เลยเหรอ ได้ยินเสียงไอไม่ต้องกลัวนะผมไม่ได้เป็นโควิดนะ แค่ระคายคอเฉยนะ แต่พวกมาคนที่สี่นะครับ ยังนิ่งอยู่นะก็นิ่งอยู่ก็ต้องขออภัยนะครับ คลิปอาจจะเบานะครับฟังคลิปนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวขอเล่นเดี๋ยวเล่น ตอนนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตัดเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมจะตัดออกเลยหมดเลยนะอันไหนที่นานๆนะ อันไหนที่ผมบอกว่าจะตัดเดี๋ยวผมตัดออกนะครับ เดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะว่าตอนนี้ผมก็มีนะ สุ่มได้มานะ เราเรื่องความหลังนะครับ ผมก็จะไม่อ่านเช่นเคยนะครับ ใครอ่านทันก็อ่านไปนะครับ โอ้โยนทิ้งอย่างนี้เลย เอาแล้ว น่าจะโดนจับเป็น ทาสนะครับ อ่ะลุงหาย ตามหาลุงนะครับ รอ ไปต่อนะครับไปต่อ
まだ私と似たような
โอ้ย เร็วน้อยนะครับ เร็วน้อยนะครับเลย สู้ไม่ค่อยได้นะครับ
これぐらいお手の物よ。
อันนี้ชนไม่วิ่งชนไม่ได้นะครับ ได้แต่
偽りの
อันนี้ ได้แต่นี่นะครับได้แต่กดนะครับ ให้เป็นก้อนหินแตกแต่อันก้อนหินแตกแต่เล็กนะครับได้แต่ใช้สว่านนะครับ
これぐらいお手の物よ。
ไม่สามารถชนได้นะครับ ที่บอกว่าเผื่อบางคนเขา สงสัยนะมาดูแล้วสงสัยนะว่าทำไมผมไม่เดินชนนะครับ คำตอบคือมันโดนชนไม่ได้นะครับ จบไหมเอ่ย จบแล้วนะครับ ด่าน2นะครับ เราจะกลับไป หน้านี้ให้ดูนะครับ
直叩き
ไปดูฮีโร่นะครับ นี่ครับตอนนี้นะครับผมก็มีนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ